ศรีสะเกษยังฟิตรอวันทวงแชมป์โลก เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ซุ่มซ้อมที่ค่ายมวยนครหลวงโปรโมชั่น รักษาระยะตามมาตรการ social distancing เน้นวิ่งลู่สายพาน รอบละ สิบ กิโลเมตร รักษาความฟิต เสี่ยหุยคุมเข้ม ป้องกันคนในเข้าออก คนนอกห้ามเข้า รอวันเจ้าแหลมศรีสะเกษกลับมาทวงแชมป์โลกอีกครั้งลุ้นอุ่นเครื่อง หก มิถุนายนนี้กับอำนาจลื่นเริง จะสามารถชกได้ในระบบปิดหรือไม่ มีการถ่ายทอดสดอย่างเดียว ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมาก โอกาสเป็นไปได้สูง เจ้าแหลมศรีสะเกษยังฟิตเปรี๊ยะ และยังมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ที่จะทวงเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์สภามวยโลก WBC คืนกลับมาอีกครั้ง นอกจากนั้นเสี่ยหุยยังบอกว่า ส่วนการที่สองคู่ปรับเก่าของเจ้าแหลมศรีสะเกษคือฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ WBC จากเม็กซิโก เปิดศึกล้างตากับโรมันกอนซาเลสอดีตนักชกอันดับที่หนึ่งของโลก เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ที่เพิ่งได้แชมป์รุ่นเดียวกันของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ มานั้น เรื่องนี้ไม่มีปัญหา เพราะ WBC เปิดโอกาสให้เอสตราดาป้องกันแชมป์โลกอีกหนึ่งครั้ง แล้วจากนั้นต้องมาป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับกับเจ้าแหลมทันที แต่หากโรมันกอนซาเลสชนะก็ต้องป้องกันไฟต์บังคับกับเจ้าแหลมศรีสะเกษเช่นกัน ถ้าโรมันที่เคยแพ้เจ้าแหลมมาสองครั้ง ทั้งแบบน็อกเอาท์และคะแนน จะเลี่ยงก็ต้องสละแชมป์เข็มขัดของ WBC เจ้าแหลมศรีสะเกษก็จะได้สิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์ที่ว่างทันที ซึ่งเจ้าแหลมก็พร้อมที่จะเจอกับทั้งเอสตราดาและโรมันกอนซาเลสสำหรับโรมันกอนซาเลสเคยแพ้ศรีสะเกษมาสองครั้งที่สหรัฐอเมริกา ขณะที่เอสตราดาผลัดกันแพ้ชนะแบบคะแนนกับเจ้าแหลมศรีสะเกษมาคนละครั้ง ในการชกที่สหรัฐอเมริกาเช่นกัน และศรีสะเกษกำลังฟิตซ้อมเพื่อรอวันขึ้นทวงแชมป์โลกสมัยที่สามกลับคืนมานั่นเอง ข่าวที่สอง จอร์จเทเลอร์ เชื่อว่าปีนี้จะยังเป็นปีที่ดีของเขา โดยจอร์จเทเลอร์ แชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท และซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท โดยเขามีคิวขึ้นชกกับดาวเหนือ เรือใบไข่มุก แต่กลับต้องใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่บ้าน เพื่อที่จะรอฟังข่าวถึงความเป็นไปได้ ในการกลับขึ้นมาชกอีกครั้ง โดยจอร์จเทเลอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมควรจะได้ชกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเสียใจมาก ผมใช้เงินไปมากกับการเดินทางไปแมนเชสเตอร์และอเมริกา เพื่อฝึกซ้อม ทุกๆคนก็เป็นเหมือนกัน ยังไม่มีการติดต่อมาว่า ผมจะชกได้อีกครั้งเมื่อไหร่ ผมอยู่ในตำแหน่งเดียวกับทุกๆคน ผมยังคาดหวังกับการได้ชกไฟต์สำคัญ แต่ถ้าต้องชกโดยไม่มีคนดู ก็ต้องปล่อยให้เป็นไป จอร์จเทเลอร์กล่าว และจอร์จเทเลอร์ได้กล่าวต่อว่าเมื่อผมได้รับอนุญาตให้ชก ผมคิดว่าผมจะพร้อมภายใน หก ถึงแปด สัปดาห์ เพราะผมไม่ได้ลงนวมเลยนับตั้งแต่ไฟต์ล่าสุดตั้งแต่เดือนตุลา ดังนั้นผมต้องการเตรียมตัวที่ดี มันจะยังเป็นไฟต์ที่ยอดเยี่ยมของผม ผมรอแค่ให้มันเกิดขึ้น จอช เทเลอร์กล่าวเพิ่มเติม ข่าวที่ สาม ไทสัน ฟิวรี่ แชมป์โลกรุ่นยักษ์ของ WBC เผยว่า มวยไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิต ยามนี้ต้องอยู่กับบ้าน ทำให้เขาได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข และเขาจะไม่ทำตัวเสี่ยงอย่างแน่นอน เพราะการรอดชีวิตนั้นสำคัญกว่าอะไรทุกสิ่ง นอกจากนั้นแหล่งข่าวหลายแหล่งระบุว่าฟิวรี่กำลังมองข้ามการล้างตาในไฟต์ที่ สาม กับไวเดอร์ แต่กำลังมองการล้มแชมป์กับโจชัว แชมป์รุ่นยักษ์ของ ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอ Super World ทันที ซึ่งตัวของฟิวรี่เองก็ได้กล่าวถึงโจชัวว่าเหมือนกับทารกน่ารักตัวใหญ่ที่น่ากอดเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรดีเด่นแต่อย่างใดเลยนั่นเอง